สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดคนไทยรักต่างวัยครับ
มื้อนี้มาสภาพแบบหัวยองๆ
<laughs> ขี่รถพาขี่มอไซค์พาพาลม
<laughs> แม่น แม่นพาลมเบิ่ง
เป็นหยังเคยแต่ขี่รถมอไซค์พาลม
อ๋อ ไปหาอันแนวแซ่บ
หาแนวแซบนะครับเมื่อนี้คิดจากแนวแซบนะครับ
แม่น
ท้องต้องการอีกแล้วปากต้องการอีกแล้ว
กระบะแตก
กระบะแตก <laughs> เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งขี่ผ่านมา
เบิ่ง ฟ้า มืด
เอ้ยเท่ปะ
มืดอ้อมหมดอ่า ในเมืองอุดรที่แล้วรู้ไหม
ฝนกำลังจะ
เออ
เทลงมานะครับ
เบิ่งทางพุ่น เบิ่งทางพุ่นของเราน่ะป๊า
เพิ่นทางทางทางหลังบ้าน
ดโถมืดแท้มืดว่าเนาะ
อืม
อืม
จะเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
จะเฮ็ดอัน หมูกระทะซี้นดาด
อยากอีกแล้วเลยครับ
ว่าที่แรกว่าเราเราเราว่าจะไปซื้อเนาะเราว่าเอาเอาสองร้อยพอแล้วล่ะ
อ่า
ว่าที่แท้ไปฮอดพู้นมันบ่แม่นสองร้อย
ได้เท่าไหร่ล่ะ
<laughs> เกือบสามร้อยทั้งหมด
สองร้อยเจ็ดสิบสามบาท
ไปเว้าแล้วแล้วก็ไปเฮ็ดเนาะ
เอา เอาแล้วก็ลุยเลยนะครับ
แม่น
อ่า เตรียมก่อไฟก่อหยังกิน
แม่นเดี๋ยวฝนพายุสิมาเราบ่เราสิบ่ได้กินเนาะ
ได้กินอยู่แต่ว่ากินแบบฝนๆไปเว้าแล้วก็จวด
อือ นี่ดังไฟมาใส่เตาแก๊สของเรา ป๊าดโถอันนี้มันเหี่ยลงพี้แล้ว โอ้ หม้องที่เรา
มากินข้างใน
มากินมันต้องอยู่นี่
กินข้างนอกย่านฝนสาด
แม่นแต่ก่อนเราไปกินอยู่พู้น เนาะ บัดนี้ย้ายขยาย ย้านฝนตก อืม นี่มาเบิ่งพี่น้อง ทั้งหมดนี่สองร้อยเจ็ดสิบสามบาท อันนี้เฉพาะเป็นเนื้อเนาะ เนื้อก็มาเทนี่
อื้อหือ
อันนี้
เน้นสามชั้น
แม่นสามชั้น อืมได้ส่ำนี้
อันนี้อันนี้ไฟของทะเล
อันนี้อ่า ปลาของทะเลเราจะเทแยกกันเนาะ
แยกบ่เออแยกก็ได้
แม่นเราจะแยกกันเอา มาแยกใส่ถ้วยเอา เพราะว่าอันนี้มันเป็นของทะเล
ของทะเลเป็นปลาเป็นนี่ยังล่ะจุ่ม
แม่น อันนี้เป็นผักได้มา
คนละ นี่พักได้สองถุง
สองถุงเนาะ
อ่ะยังอีกอุ้ย
แล้วก็มีน้ำ น้ำจิ้มสอง
น้ำจิ้มสองถุงนะบักใหญ่ตำเองว่าท่าน
อันนี้ แม่นอันนี้เป็นน้ำซุป
นี่น้ำซุปผุ่นถุงบักใหญ่พุ่นนะ
แม่นถุงบักใหญ่
ปลา
เพิ่นให้หลายคัก
อันนี้อ่า
วุ้นเส้น
คุณเห็นยี่สิบบาท
แม่นแม่ทูให้บักหลาย
ปาดโถปาดโถเครื่องโหลบนนี่นี่
ๆ แม่นแต่ว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดให้เจ็ดอัน
อ่า แม่น แต่ว่าน้ำจิ้มของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเองแซ่บเดะ
เฮ็ดนี่ แซ่บแล้วก็ได้หลายพร้อม
แม่นได้หลาย
ได้หลายนี่ถือว่าได้หลายมากๆนะครับ
ได้หลาย
ถือใจเลยล่ะ
ไปลุยกัน
ครั้งที่สองบ่เฮาไปกินร้านนี่ครั้งที่สองบ่ครั้งที่สองนะครับไปจวด
แม่นครั้งที่สอง แม่น มาทุกคนมากินเนื้อย่างเด้อ เนื้อย่างพร้อมกับบรรยากาศฝน เบิ่งฝนตกแรงแรงฝนลงมาแล้ว
อื้อหือ
มา
มากลับมาจวดจวดน้ำกันเลย โอ้ครับ
หอมแล้วพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อ
หอมแล้ว
บ่แม่นหอมแก้มดอกหอมอัน
หอม
หมูกระทะ
ไม่ได้หอมดอกผักกระแยงอีก
<laughs> หอมแก้มก็ย้านผิดกฎเพิ่น <laughs>
<laughs> โอ้
เพิ่นเปลี่ยนระบบใหม่แล้ว
ว่าแล้วกันเอ่อเป็นแต่อยากหัวอยู่เนาะ
แม่นเพิ่นเอ่อเพิ่นออกกฎใหม่หั้นนะ
ห้ามวันนี้บ่บ่แม่นธรรมดาเด้ห้ามเด้
แม่น
ห้ามอ่า
อันนี้เว้าเรื่องจริงเด้
ห้ามไอ้
<laughs>
ที่เอ่อแต่งงานกันน่ะ
งานแต่งไม่ให้หอมแก้ม
ไม่ให้หอมแก้มกันมันอายแขก
แม่น
แขกเรือแขกสาธารณะคน
อายแขกว่าซั่น
น่ะอายว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ <coughs> แม่นใครแน่ข้อยบ่มีงานแต่ง <laughs>
<laughs> ไม่มีงานแต่งแต่มีแต่งานอะไร
งานนอก
แต่งแต่งบ่แต่งก็อยู่กันพอแห้งแล้วล่ะเนาะ
<laughs> แม่น
แต่งบ่แต่งก็มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็ดีคือเก่านั่นล่ะพี่น้องโอ้ดีเด่นมิน
<laughs> มีแล้วบ่ลูก
ฮะ
มีแล้วบ่หลานเต็มบ้านลูกเต็มเมือง
บ้านมีบ้านมี
<laughs> คือว่าจั่งซั้นพู้นน่ะ
เพิ่นเอ่อบ่อยากให้หอมแก้ม กดไม่เด้อ
กดออกมาใหม่
ห้ามเลย
บ่เป็นหยังดอกเราบ่มีงานแต่งเรา เราก็ถึงว่าคือว่าแหละบ่ได้แต่งก็ได้
เพิ่นก็ว่าอยากหอมอยากหยังเป็นเพื่อเป็นอ่าหยังนะเป็นไอ้
<laughs>
วัน เป็นอ่าที่ระลึกนั่นนะ
แม่น
ในการที่แต่งงานก็เออมีถ่ายรูปถ่ายหยังไว้แน่ถ่ายคลิปถ่ายหยังไว้แน่จังซี้นะ
เนาะ เป็นตารู้โตนเนาะ
<laughs>
<laughs> เป็นตารู้โตนเนาะเพิ่นบ่ได้หอมแก้มโอ๊ย
บ่แม่นอันนั้นเด้เพิ่นเพิ่นเว้าอีหลีแล้วก็เอาเอาเฮ็ดไปตามเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
บ่ลื่นดีกว่านะ
<laughs>
อะ
มากินหมูกระทะแซ่บๆดีกว่า
เนี่ยเนี่ยมันสิแซ่บสินัวเฮา
นั่น
อือหือ
อุ้ยเฮ้ยเฒ่าข้อยเก็บอันผักอันโหระพาอยู่ตู้เด้เจ้าย่างไปเอาเด้อใส่ผู้เฒ่าแล้วบัดนี้
นี่ฮะ หือตู้ใด
ตู้อันกับข้าวหั้นนะ อยู่ในอันตะกร้าสีชมพูหั้นน่ะ
โอ้เก็บมันเก็บมัน เก็บไว้เพื่อไว้เรียบร้อย
แม่นข้อยว่าคิดว่าสิกินหมูกระทะอยู่แล้วก็เลยไปเก็บไว้
หอมหินหมดแล้วนี่
โหระพา
โหระพามินตราปลูกเอง
อืมบ่งามดอก
บ่งาม
เพราะว่ามันฝนตกเนาะ
บ่งามแต่ความหอมยังคงที่
อ้าวมันไหม้ไปแล้วพ่อใหญ่เอ๋ยเจ้าก็บ่ตักกินเนาะ
โอ้ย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  คีบใส่ข่อยคีบใส่ข่อย
เอ้ยสุกบ่แล้วนี่
คีบใส่เจ้าน้ำ ชุดแรกไปแล้วชุดแรกอือหือ
ไหม้ เอาเอาเอาบ่ทัน
กินบ่ทันกินบ่ทัน ทานคักคัก
ทานกะครับ
ทานกล้าคักเอาครับพี่น้องเอา
ตอนนี้ยังบ่ทันสุกเทื่อ
อ้าวใส่ไปเรื่อยๆ
สุกเอาเอาออกแล้วก็เอาใส่เด้
เน้น อืมสุกละ เน้นอ่า สามชั้น
เออเอาตอนนี้ใส่กลางๆนี่ มันมีอันน้ำมันเออ
นี่น้ำมัน มันแข็งเพิ่นกับบ่มี
แม่นเสียเสียแต่บ่มีน้ำมันแข็ง
แต่ว่ามันบ่เปื่อย บ่เปื่อยเนาะ
แม่นบ่เปื่อยบ่ติด
ลังลังเจ้านี่เปื่อย
เปื่อยลังเจ้า
อันอันนี้บ่เปื่อย
อันนี้บ่เปื่อย
อื้อหือ ถูกใจอยู่ครับเจ้านี่
บ่ผิดหวังแต่ว่าแต่ว่ารอบนี้เฮาซื้อมาอันบ่มีกุ้ง
อ่า มาชิม อืมกุ้งบ่มี
แม่นรอบแรกมีกุ้งเนาะ
น้ำจิ้มยังคงเดิมเนาะ แซ่บ
ใช่
ให้มาสองสองถ้วยแล้วครับน้ำจิ้ม
อืม
สองถุง
เออมาของถุง
ถ้าชุ่มเขาเจ้าให้ ให้ขวดบ่ได้หลายปานนี้เนาะ
บ่ ถ้าเฮาซื้ออันอยู่ในตลาดนะมันบ่ได้หลายส่ำนี้เด้ถุงขวดหนึ่ง
ได้หน่อยๆหนึ่ง ตลาดโพสีก็ได้น้อยๆหนึ่ง
แม่นกะทั้งแจ่วมันบ่ค่อยโอเคปานใด
ไก่เอาไปซื้อเขา
<laughs> มันแซ่บมันถูกใจเนาะ
อืม ไม่ผิดหวังครับ ก็คักคัก
ขออนุญาตถ่ายรูปอ้างอันคนจักหน่อยหนึ่งก่อน
<laughs> บาปเด้
<laughs> บ่บาปดอก โอเค อ้างคนก่อน บรรยากาศคักเลยมื้อนี้แบ็กกราวด์ฝน <laughs> เนาะ
อืมได้เสียงฝนมาเป็นเศร้าให้นะครับ
แม่น
เศร้าประกอบ ใครยนบ่ล่ม
แม่น
ถ้ามันล่มนี่โอ้อยู่ยาก
แม่นเปียกบ่ละบ่สองพ่อลูก
โอ้ยจักดอก
เอ้ยเอ้ามันคือตกว่ะ
มันไหล
<laughs> ถ้าใส่ไม่ทู่บ่เป็นเป็นเคยจีนบ่ได้แล้วแนวนี้น่ะ เบิ่งแม่
โอ้ยไปว่าเป็นเคยจีนแล้วก็เป็นเคยเล่าเนาะ
<laughs> นี่เสื้อสายจีนเด้
ก็เสื้อสายจีน <laughs> แล้วมู่เจ้าเสื้อสายจีนเจ้าก็เลยเฮ็ดของ เนาะ
เนี่ยเฮ็ดของ มันก็มีแนวของแนวบ่ของอยู่
อืม
แนวเฮ็ดเป็นแนวบ่เฮ็ดเป็นอยู่
ถนัดแล้วแต่พื้นที่
แม่น
คนจีนมันเกิดมามันก็ จับไม่ได้เกียบคีบกับกับเลยเนาะ
แม่นกินข้าวหั้นนะ
โอ้ยว่ามัน อ่าเป็น เป็นหนึ่งเดียวเหรอกับชีวิต
แม่นวุ้นเส้นสุกเลยเด้เฒ่า
ว่ะ
นี่ตักนี่ มันสิเปื่อยเบิด
เสียงรถใบเตยมาบ่
บ่แม่น รถผู้ใดบ่รถยนต์สีสีอันเออบ่แม่นเขามาส่งใบเตยบ่ เตยมากิน หมูกระทะ
รถยนต์มาส่งบ่
ใครมาส่ง ลุงแป๊ะ อ๋อ
อยู่ทุ่งนามันตกไหม
ไปไปเอาเอ่อ
เอาถ้วยมาไหม
เอาถ้วยมา
อันนี้คนละอย่างเลยนี่
ลุงแป๊ะอ่ะดูนี่เพิ่นเอารถยนต์มา
ไปพากันไปเล่นวาวนะครับ ไปแล่นวาว
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> นั่งเอ่อให้ใบเตยนั่งนี่ห่าง
เดี๋ยว
เออเออเจ้ากระตูนอันนี้เข้าไปหัน
ของไปที่ว่างนี้บัดนี้
อืม
ไปเอาถ้วยมาแบ่งน้ำจิ้มไปลูกไป เอาถ้วยน้ำจิ้มมาถ้วยหนึ่ง
เอาแล้วพ่อหนูไม่ยังไม่มาเหรอ ยังปล่อยว่าวอยู่ ป้า
โอ้ยคือมันแท้เล่นวาวเนี่ย แกะเป็นไหม
แกะดีๆได้ตกแล้วมันบ่
นี่มีต้องการอะไรมาคีบเอาเนี่ยคีบใส่เลย
<laughs> ไม่บ่แล้วอันนี้สุกบ่ล่ะ เออยังไม่ได้ใส่อันอาหารทะเล
นี่ เอาคีบใส่เร็ว
ขยับมาอีกก็ได้ เพราะเสียงฝนแห้ง
โอ้แห้งคัก
ๆอืม ทั้งฟ้าห้องบัดนี้
เอาคีบเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนป่ะฮะ
แมนคลิปเอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะบ่ได้ยินเสียงแล้วได้ยินแต่เสียงฝน
ร้านกลับมาแล้วล่ะ
แมน เจอกันคลิปหน้าพบกันคลิปใหม่เด้อบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
สบายดีเบิ่งแม่ฝนมาหอดพี่บ่เลย